สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเว็บขุดเหรียญคริปโตอีกแล้วนะครับ เว็บนี้ก็สามารถขุดเหรียญคริปโตได้ฟรีนะครับ แล้วก็มีให้กดรับโบนัสทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะบอกเกี่ยวกับรายละเอียดของเว็บนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านดูได้นะครับ นี่นะครับเขาก็จะบอกเกี่ยวกับโบนัสนะครับ สำหรับโบนัสนะครับ ที่เราสามารถกดได้ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับเขาจะสุ่มให้ตั้งแต่0ถึง25 จิกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นการจ่ายเงินนะครับ การชำระเงินของเขาเขาจะจ่ายภายใน1ชั่วโมงนะครับ นี่นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดของการลงทุนนะครับ นี่นะครับ แต่ผมจะไม่พูดถึงการลงทุนนะครับ เพราะการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะครับ ผมจะมาพูดถึงสายฟรีของเรานะครับสำหรับสายฟรีนะครับ รายได้ต่อวันนะครับ ประมาณ 1% ต่อวันนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็สมัครบัญชี สมัครเสร็จเขาจะให้มา 1,000 จิกะเฮิรตซ์นี้นะครับ แล้วก็บัญชีฟรีของเราสามารถกดรับโบนัสได้ทุก 1 ชั่วโมงนะครับ ระยะเวลาของเราคือ 6 เดือนนะครับ หลังจาก 6 เดือนเราจะไม่สามารถขุดต่อได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับสายฟรีนะครับ แล้วเราสามารถกดเริ่มตรงนี้เพื่อเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ หรือเพื่อนๆก็กดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้นะครับ สามารถกดไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ มันจะมาหน้าแบบนี้นะครับ ให้เรากดไปที่นี่นะครับ การลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะเด้งมาหน้าลงทะเบียนของเรานะครับ ให้เรากรอกอีเมลของเรานะครับ ลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านอะไรก็ได้นะครับ ไปตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดลงชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากกดลงชื่อเสร็จ มันก็จะเด้งเข้ามาหน้าแบบนี้นะครับ มันจะมีเหรียญให้เราเลือกนะครับ เลือกขุดได้อยู่6เหรียญนะครับ นี่นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะขุดเหรียญไหนนะครับ นี่นะครับ6เหรียญนะครับ ที่ผมจะขุดคือเหรียญ Litecoin นะครับ นี่นะครับเหรียญ Litecoin นะครับ เราสามารถกดเริ่มขุดตรงนี้ไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอกดเริ่มขุดแล้วให้เราเลื่อนลงมาดูนะครับ ว่ามันเริ่มขุดให้เราหรือยังนะครับ ตรงนี้คือกำลังขุดของเรานะครับ คือ 1,000 จิกะเฮตนะครับ ไปดูนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่า เว็บเขาเริ่มขุดให้เราแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อไป ไปดูการถอนนะครับ ไปดูว่าเขาถอนขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ให้เรากดไปที่จุด3จุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นให้ไปที่การถอนนะครับ ตรงนี้นะครับ พอกดไปแล้วนะครับ ให้เรากดตรงจุด3จุดตรงนี้เพื่อให้ปิดตรงแถบตัวเลือกตรงนี้ไปนะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ จะเป็น เหรียญให้เรากดเลือกนะครับ ว่าจะถอนเหรียญไหน สมมติผมจะถอน Litecoin นะครับ ผมก็กดไปที่ตรง Litecoin ให้มันเป็นขอบสีส้มๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจำนวนเหรียญที่เราขุดได้นะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นค่าธรรมเนียมของเขานะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตรงนี้จะเป็นการถอนขั้นต่ำนะครับ สำหรับ Litecoin ของที่ผมขุดนะครับนี่นะครับ จะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 0.038 ก็ถือว่า เยอะอยู่นะครับ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะครับ ถึงจะถอนได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ดูตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าคุณสามารถถอนได้โดยไม่ต้องฝากนะครับ คือสายฟรีถอนได้นะครับ สำหรับการถอนก็ ไม่ยากนะครับ เพื่อนๆก็คงจะถอนเป็นแล้วนะครับ หรือสำหรับใครที่ถอนไม่เป็นนะครับ เราก็แค่ ไปคัดลอกที่อยู่ เหรียญที่เราต้องการจะถอนนะครับ มาวางใส่ตรงนี้ จากนั้นก็กดถอนตรงนี้ไปได้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับ จากนั้นก็รอให้เหรียญที่เราถอนเข้าบัญชีของเรานะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการถอน ต่อไปไปดูวิธีการกดรับโบนัสนะครับ ให้เรากดไปที่ขีด3ขีดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นกดไปที่คำว่าโบนัสตรงนี้นะครับ พอมันเด้งเข้ามาหน้าโบนัสนี้นะครับ ให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะครับ นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าการกดรับโบนัสนะครับ มันจะสุ่มตั้งแต่1 GHz ถึง 25 GHz นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากดรับโบนัสตรงนี้ไปได้เลยนะครับ เลื่อนมาดูนะครับ นี่นะครับ มันจะนับถอยหลัง ตรงนี้นะครับ 1 ชั่วโมงให้เราเข้ามากดรับใหม่นะครับ นี่นะครับ ที่ผมกดรับได้เมื่อกี้แค่ 2.1 GHz นะครับ ก็ถือว่าสุ่มได้น้อยนะครับ สงสัยดวงไม่ดีนะครับ มาดูกันนะครับ ที่ผมกดรับโบนัสเมื่อกี้มันเข้าไหมนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมี 1,000 GHz นะครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น 1,200 GHz แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเว็บนี้ผมก็ไม่การันตีว่าจะถอนได้จริงหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดยอดเหรียญที่ผมขุดถึงยอดขั้นต่ำแล้ว ผมจะมารีวิวการถอนของเว็บนี้อีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ